ครับผมรอบนอกคลิปนี้จะพามาดูงานแห่นาคที่วัดสีล้งนะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับผม คุณแม่นางรำเยอะมากนะครับแล้วก็แขกที่มางานเพียบเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะว่าหลวงพ่ออุปัชฌาย์ท่านไปบวชที่วัดอื่นนะครับ ไปบวชให้วัดอื่น นะก็เลยแห่แบบชิวๆเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับเรามาไกลทั้งทีอยากเล่นให้คุ้มเหมือนกันนะครับเราไม่ได้อยากรีบแห่รีบจบนะ ที่นี่จะมีโบสถ์หลังเก่านะครับหลังนี้เป็นโบสถ์หลังเก่าแล้วก็หลังใหม่กำลังสร้างนะครับทุกคน หลังใหม่กำลังสร้างอยู่นู่นนะครับนี่เราได้เห็นภาพโบสถ์หลังใหม่และหลังเก่าอยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้ เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปรอบนอกของเราก็จะเน้นการรีวิววัดมากกว่านะครับแนะนำบริบทของวัดนะครับพาชมวัด นะเพราะว่ามีหลายๆท่านก็อยากจะให้คุณหมูได้ นะ ถ่ายนะครับคลิป ที่เป็นการเขาเรียกการแนะนำสถานที่บ้างนะครับทุกคนจะได้รู้จักว่าวัดไหนมีเป็นยังไงนะ ที่นี่ก็ อยู่ติดชุมชนนะอ้าวข้างหลังนี่ไม่มีรั้ว <laughs> อยู่ติดบ้านคนนะครับข้างหลังนี่เป็นกุฏิพระนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นศาลา แล้วก็สถานที่จัดงานจะอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับผม วันนี้แห่สามนาคนะครับวันนี้แห่สามนาค คุณแม่มาอยู่ไกลเกินคุณแม่ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงดนตรีนะเพราะว่าแต่วงก็มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับถ้าอยากมันๆต้องอยู่ระยะสัก5 เมตร10 เมตรนะครับ อันนี้พอเราทิ้งระยะทิ้งแถวมาไกลก็ มันก็จะเสียงเบาๆแต่ก็เต้นได้นะครับเต้นได้เพราะเสียงก็ลั่นอยู่ เดี๋ยวพาไปดูรอบในแป๊บ วันนี้เครื่องเป่ามาครบนะครับ ก็จะลั่นๆหน่อย วันนี้สามนาคนะครับ นะสามนาคที่เป็นพ่อแม่เดียวกันด้วยนะครับโอ้บวชลูกพร้อมกันเลยนะครับ ข้างหลังเริ่มบ่นแล้ว แต่ตอนนี้หางแถวยังไม่เข้าโบสถ์เลยนะครับ วันนี้น่าจะเป็นอีกงานที่หัวชนท้ายเลยครับหางแถวยังไม่เข้าโบสถ์เลย นู่นเลยคนไปรอที่โบสถ์ใหม่ก็มีนะ อันนี้โบสถ์ใหม่กำลังสร้างนะครับผมคุณหมูเดาว่า น่าจะเสร็จอีกไม่นานหรอกเพราะว่าบารมีของหลวงพ่อที่นี่ท่าน แรงมากนะครับ ดูแต่วงยังมาไม่ครึ่งโบสถ์นะ เดี๋ยวพามาดูโบสถ์ก่อนนะครับอันนี้เป็นภายในโบสถ์นะครับโอ้โล่งโปร่งสบายดีมากเลย ดูแล้วไม่อึดอัดนะครับ ถึงจะเป็นโบสถ์เก่าแต่ก็ดูแล้วไม่อึดอัดนะบางโบสถ์นี่มันแน่นไปหมดเลย ไม่เหมาะแก่การถ่ายงานด้วย <laughs> ที่นี่ดูสะอาดสะอ้านดี ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนเดี๋ยวคุณหมูถ่ายขบวนแห่สักพักสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดู รีวิววัดนะครับ นี่คุณแม่ที่เดินไม่ไหวก็จะมีรถกอล์ฟนะครับรถกอล์ฟ นี่ประมาณนี้อ้าว มาแล้วท้ายขบวนวันนี้หัวไม่ชนท้ายนะครับสรุปว่าหัวไม่ชนท้ายนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับแปลก ช่วงนี้มี ความเกี่ยวพันกับท่านกรมหลวงชุมพรท่านเสด็จเตี่ยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคนชวนเราไป เล่นที่ชุมพรนะครับก็เจ้าภาพงานแก้บนเมื่อวานนี้ชวนเราไปเล่นที่ชุมพรด้วย แต่ว่าเดี๋ยวหาโอกาสก่อนเขาอยากจะให้เราไปเล่นที่บ้านเขาเหลือเกิน <laughs> ผมบอกว่าราคาสูงนะอะไรเขาบอกโอ้ยมาเลยไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มายกับเรื่องราคาขอให้ครูไปอะไรเงี้ยได้ นะท่านบอกว่าบ้านท่านอยู่ใกล้ศาลเสด็จเตี่ยนะครับ กรมหลวงชุมพร ที่นี่อยู่ใกล้ทะเลนะครับก็เลยมีท่านกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ โบสถ์ใหม่นี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับแล้วก็มีไซต์คนงานอยู่ด้วยนะครับ มีไซต์คนงานอยู่ก็แสดงว่ากำลังก่อสร้างอยู่นะครับแสดงว่าต้องเสร็จภายในเวลาอันไม่ช้าเนี่ยนะครับ โบสถ์หลังคาขาวนะครับน่าจะสวยมากๆถ้าโบสถ์หลังคาขาวก็เดาว่าตัวโบสถ์น่าจะสีขาวด้วยเหมือนกันนะครับ ดูบรรยากาศวัดรอบๆนะครับที่นี่คุณหมูเดาว่าเขาจัดแข่งบอลบ่อยนะเพราะว่าในโดมอ่ะเนี่ยในโดมตรง ที่เราจอดรถเมื่อกี้เนี่ยจะมีป้ายพวกผู้สนับสนุนอะไร นะแล้วก็มีสนามบอลอยู่ข้างในนะครับมีป้ายผู้สนับสนุนเพียบเลย แล้วก็ศาลาที่เขาใช้จัดงานก็เป็นศาลาตรงนู้นนะครับ โอเคครบหนึ่งรอบแล้ว ข้างๆวัดนี่ก็จะเป็นวัดสีล้งโรงเรียนวัดสีล้งนะครับ โอ้มีโดมใหญ่มากโดมใหญ่กว่าโรงเรียนเราอีกนะ เดี๋ยวโรงเรียนเราก็จะสร้างโดมแบบนี้ลักษณะเดียวกันเลยนะครับนะเป็นโดมแบบเดียวกันเลยเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย นะคุณหมูก็ เมื่อวันก่อนนี้เปิดซองเรียบร้อยนะครับคุณหมูเป็นกรรมการก่อสร้างโดมนะครับแล้วก็เป็นกรรมการเปิดซอง ก็ได้ผู้ชนะการประมูลเรียบร้อย นะแล้วก็จะส่งเรื่องไปที่กองทุนไฟฟ้านะครับเพื่อให้เขาได้เบิกจ่ายเงินมาให้พวกเราสร้างโดมต่อนะ หนึ่งรอบผ่านไป เหลืออีก2รอบนะครับ นางรำที่นี่ก็ไม่ได้ดันนะครับเป็นการแห่ปกติเลยนะครับสนุกสนานตามปกติ จริงๆที่คุณหมูสนใจก็เป็นเรื่องราวของการสร้างโบสถ์ใหม่มากกว่า <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นนะครับไม่ค่อยได้เห็นการสร้างโบสถ์ใหม่เท่าไหร่นะ คุณหมูว่าถ้าเกิดว่าเราจะสร้างโบสถ์ได้สักหลังเนี่ยต้องมี นอกจากมีเงินแล้วต้องมีบารมีนะครับเพราะว่าบารมีนำมาซึ่งเงินนะครับผม นะแล้วก็แต่ว่าที่สังเกตเห็นเวลาสร้าง ศาลาสร้างโบสถ์อะไรในวัดเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มพร้อมกันเลยทั้งการอะไรตกแต่งความสวยงามแล้วก็ การฉาบการก่ออะไรเนี่ยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันไม่ไปรบกวนกันเหรออย่างเช่นว่าเนี่ยเราทาสีทองไปเรียบร้อยแล้ว ทาสีทองไปเรียบร้อยแล้วพวกอุปกรณ์ที่เรายังทำไม่เสร็จข้างบนเนี่ยมันจะไม่กระทบข้างล่างเหรอ ซึ่งจากการที่ได้สัมผัสงานก่อสร้างมาตั้งนานก็คาดว่าน่าจะกระทบนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผลร้ายแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ย โอ้สาธุสาธุก่อนขอให้เสร็จเร็วๆนะครับ สามนาคที่เป็นพ่อแม่เดียวกันนะครับวันนี้ ได้บุญใหญ่เลย นี่การบวชก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่อยู่แล้วนะครับ คนแน่นจริงๆบ่งบอกถึงบารมีของท่านเจ้าภาพนะครับ คนแน่นเปรี้ยเลยครับผมน่าปลื้มใจแทนท่านเจ้าภาพจริงๆ โอเคสำหรับรอบนอกก็ประมาณนี้นะครับวันนี้คุณหมูน่าจะพูด หาข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วเหลือวิหารหลวงพ่อปานนะครับที่นี่ที่นี่ก็อยู่ใกล้กับ วัดหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับแถวแถวคลองด่านเนาะ โอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวผมจะไปส่งสัญญาณให้เด็กๆได้เล่นเพลง ชุดมันของเราแล้วนะครับผมเหลืออีก1รอบครึ่งนะครับ มีการโบกกันแล้วตอนนี้ <laughs> แอบนานเกินไปข้างหลังบ่นนะครับ นี่นักร้องอยู่นี่เห็นไหมเขาบอกว่าเราไม่มีนักร้องเรามีนักร้องนะครับ วงเรามีนักร้องนะครับผม นี่วงเรามีนักร้องครับผม <laughs> เหลกกันไหม ปากกาลาง เดี๋ยวจะให้เด็กๆรัด ให้เด็กๆรัดคิวเลย ไปชุดยายแลมเลยนะไปชุดยายแลม ไปชุดยายแลมนะ ฮะ ไปชุด8ยายแลมอ่ะ ยายแลม ไม่ จำมัม พูดนี่ยายแลมนี่ยายแลม ยายแลมนี่แลบลิ้นด้วยยายแลม